สามสิบบาท
ผัดข้าวก็ได้นะเนี่ย อ๋อ อืมหมูสับก็อัน
มันเป็นติดมันเยอะ
โอ้ไม่มีของผมเนี่ยเขาไปลาบได้
ไปขึ้นขึ้นแล้ว
แน่ <laughs> ไม่ชอบเหรอ
น้องตั้งไว้ใช่ไหม
ไม่ซื้อกินเองงั้น
ห่อหมกซองก็
สองห่อ
นี่อันนี้ถุงเท่าไหร่อ่ะ
นั่นแหละเอาใส่นี่อยู่
อันนี้ค่าถุงเท่าไหร่
ยี่สิบห้าบาท เก้าสิบบาท
ไอ้ไอ้แดงๆนั่นแหละมันแข็งหน่อยหนึ่ง
เดี๋ยวตังค์มาให้
จ้า แกงส้มสับปะรดกับอะไรนี่แหละก็ตัวอ่ะ
จ้า
เข้ากันอยู่นะ
อันนี้ดูนะ
อย่างนั้น จ้า ร้อยสามห้าบาท
จ้า
<laughs> ตอนห้าบาทจ้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
มีแกงหมูเมงพร้าวแกงเขียวหวานลูกชิ้นปลานั้นแล้วก็พะโล้ นมจีนห่อหม้อข้อละสิบบาทห่อหม้อกระซัก นี่เหรอ
ลูกเขาลูกว่าตรงไหน
ลูกเครือ
เลี้ยวนี่รู้นะ
ว่าแล้วไปไม่ได้ลูก